หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่จะทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JB Top Up ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคานั้นจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียง 1-30 นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JB Top Up หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ผมจะมาเพาะพันธุ์ม้าใน map Horse RNG ผมจะได้ม้าสายพันธุ์สุดเทพ หรือว่าม้าขาเป๋ แล้วสุดท้ายในคลิปนี้ ม้าผมจะวิ่งได้เร็วแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องเลือกเจ้าม้านะครับทั้งหมด 2 ตัว และดูเหมือนว่าม้าเนี่ยจะมีดาวด้วยครับ ถ้าเกิดยิ่งดาวเยอะนั่นหมายความว่าม้าจะวิ่งได้เร็วขึ้น หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเลือก 2 ตัว แสดงว่าผมต้องเอามาผสมพันธุ์กันสินะ เอาละเริ่มจาก 3 ดาวตัวนี้แล้วก็ไม่รู้สิมันแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ว่ามีเจ้าตัว 25 ดาว 59 Robux ด้วย เดี๋ยวค่อยไปซื้อใน map แล้วกันนะ และนี่คือม้า 2 ตัวของผมครับ ผมขอตั้งชื่อว่าเจอรี่กับทอมแล้วกันนะ เจ้าตัวสีครีมตัวนี้ชื่อเจอรี่นะครับ ส่วนเจ้าตัวสีดำตัวนี้ชื่อทอมแล้วกันนะ อันดับแรกครับ ผมต้องมาซื้ออาหาร เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันแบบ Grow a Garden ชัดๆเลย และนี่ครับซื้อหญ้ามาราคา 5 บาท ซื้อมาเรียบร้อยและเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าอาหารของเราครับจะมีในเรื่องของดาวด้วย ก็คือถ้าเกิดม้าของคุณเนี่ยมีดาวต่ำกว่า 5 ก็คือสามารถให้ได้ แต่ถ้าเกิดม้าของคุณมีดาวมากกว่า 5 เนี่ยจะไม่สามารถให้ได้ถูกไหมเขาบอกว่าต้องซื้อไปทั้งหมด 5 อัน และกลับไปที่ฟาร์มของเราครับ จากนั้นก็ถือเจ้าหญ้านี่ขึ้นมา แล้วก็ให้อาหารกับเจ้าทอมแล้วก็เจอรี่ เอาละแล้วเจ้าทอมกับเจอรี่ก็จะมา featuring กัน จนผมนั้นจะได้ม้าที่มากกว่า 5 ดาว แต่ผมได้ 1 ดาวมา <laughs> What และเดี๋ยวก่อนนะ การ featuring หนึ่งครั้งทำให้เจ้าทอมกับเจอรี่นั้นลงไปนอนเลยครับ เพราะว่าหมดแรง และดูเหมือนว่าผมต้องให้อาหารกับเจ้าม้าตัวใหม่ที่มาด้วย แต่ว่าเจ้าม้าที่มาใหม่เนี่ยมันแค่1ดาวเองนะ ซึ่งน้อยกว่าเจ้าทอมกับเจอรี่อีก ลองให้อาหารเรื่อยๆครับ ให้แล้วยังไงต่อ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ pick up ฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้อย่าบอกนะว่า ผมต้องไปแข่งด้วยเจ้าม้าตัวนี้เหรอ คือดู <laughs> โอเค คลิกเพื่อเพิ่มความเร็วครับ โอเค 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 มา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 แต่เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ยผมมีแค่1ดาว และคู่แข่งทั้งหมดในนี้เนี่ย ขั้นต่ำคือ 150 ดาว แล้วก็สูงสุดคือ 1,500 ดาว เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มาเริ่มต้นของผมเนี่ยมันไม่ค่อยจะเหมาะสมกับผมสักเท่าไหร่เลยนะ โอ้ให้ตายเถอะ อันดับ 4 ใช้เวลาไป 16 วิเลย เอาละรีมูฟแล้วก็มาที่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เอามาขายเหรอ ไม่นะ ฉันเพิ่งจะใช้นายในการแข่งแค่ครั้งเดียวเอง อยู่ๆก็เอามาขายเลยเหรอ โอ้โห แอบใจร้ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาละกลับมาที่ฟาร์มครับ แล้วก็เอาอาหารมาให้ 1 2 และก็ featuring กันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ม้าผมไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะวันนี้ featuring กันอย่างเดียว มาสแตงโอ้โหแค่ชื่อก็เท่แล้วชื่อนี้ผมชอบนะ20 ดาวและมาแตงอยู่ตรงนี้ฮะมาแตงอะแต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าตอนนี้อาหารผมจะหมดนะครับผมต้องไปที่what มีคนให้ของผมเหรอดูเหมือนว่าเจ้ามาแตงเนี่ยจะเป็นม้า20 ดาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องกลับมาที่ร้านค้าแล้วก็ต้องซื้ออาหารที่มากกว่า20 ดาวเหรอ แครอทได้แค่1อัน30 บาทฮะโอเคซื้อมาก่อนแล้วถ้าเกิดผมกลับไปที่ฟาร์มผมก็เอามาให้เจ้ามัดแตงถูกไหมมัดแตงจ๋ากินเข้าไปเลยหมับก็ให้แต่ว่ามัดแตงยังไม่มีคู่ดูเหมือนว่าเจอรี่ <laughs> นายต้องทำงานแล้วแหละผมให้อาหารแบบนี้ได้หรือเปล่าให้อาหารเรียบร้อยครับจากนั้นเขาก็จะมา featuring กัน วิธีการเล่นเนี่ยดูแล้วน่าสนใจนะและ15 ดาวครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะได้มากกว่า 1,000 ดาวหรือเปล่านะในคลิปนี้เนี่ยผมอยากได้สักประมาณ 2,000 ดาวหรือไม่ก็ 3,000 ดาวไม่รู้ว่าจะยากเกินไปหรือเปล่าและนี่ฮะมี index ด้วยดูเหมือนว่าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 ดาวเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถปลดล็อกเจ้าม้าตัวสุดท้ายได้หรือเปล่านะดูเหมือนว่าวิธีการหาเงินเนี่ยคือผมต้องเอาม้าไปแข่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เร็วที่สุดก็คือมัดแตง speed 10โอเคมาครับและเดี๋ยวก่อนนะอันดับ1ตอนนี้450 ดาวโอ้ยโยเดี๋ยวก่อนผมจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> และคือมัดแตงเนี่ยนอนทั้งวี่ทั้งวันเลยนะและโอ้โห ผมอันดับสุดท้ายอีกแล้วอะดูเหมือนว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้จะมีแต่คนเก่งๆนะครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนผมอันดับ2เหรอโอ้โอเคโอเคโอเคอันดับ2ก็ยังดีครับแต่ถ้าเกิดผมกดปิดตรงนี้อ๋อผมไม่ต้องดูฮะแล้วก็เรียบร้อยได้เงินมา94 บาทก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะเอาละไหนๆก็ต้องมีเงินครับเพราะฉะนั้นเปิดหน้าร้านค้าเข้ามาเลยแล้วกันนะเพิ่มโชคคุณจากคูณ1เป็นคูณ2 25 Robux ดูเหมือนว่าการผสมพันธุ์ก็ต้องใช้โชคด้วยสินะเอาละ25 Robux ครับซื้อมาก่อนเลยแล้วก็จะคูณ2ไปคูณ4ครับ49 Robux อันนี้ก็ถือว่าไม่แพงแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่คือเจ้าม้าโครงกระดูก800 ดาว295 Robux น่าสนใจมากแต่ก่อนอื่นผมขอเพิ่มโชครัวๆก่อนแล้วกันนะอีก99 Robux ครับและไปที่คูณ6โอ้โห มีคูณเท่าไหร่เนี่ย199 Robux โอเคโอเคซื้อมาคูณ32เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะไปสุดที่เท่าไหร่หรือว่าเขาไม่มีสุดเพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มแพงแล้วนะครับคูณ32ไป64เอาล่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อแล้วกันนะอันนี้น่าสนใจครับเจ้าม้าโครงกระดูกแบบ Limited Time 295 Robux และก็แน่นอนนะครับคิดจะเติม Robux คิดถึง JB Top Up เติมถูกเติมไวไว้ใจ JB Top Up นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แวะไปใช้บริการกันได้นะจะบอกว่า295 Robux เนี่ยก็ไม่แพงนะครับและเดี๋ยวก่อนนะผมต้องซื้ออาหารที่มากกว่า800 ดาว โอ้ my god เดี๋ยวก่อนนะ 800 ดาวเนี่ยมันเยอะมากเลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดผมเอาเจ้าตัวนี้ไปแข่งล่ะ น่าจะได้เงินเยอะนะ แต่ก่อนที่จะไปแข่งเนี่ยต้องทำให้ม้าโตก่อนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะมาที่ Starter Pack ครับ 149 Robux ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ก็ลองซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะ เอาละซื้อมาเรียบร้อยครับ แล้วก็มี game pass ด้วยเหรอเจ้าแบบนี้ เงินคูณ 2 149 Robux หวังว่าจะคุ้มค่านะ ซื้อมาเลย แล้วก็เงินคูณ 4 ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมต้องใช้เงินเยอะแค่ไหน แต่ก็ลองซื้อมาดูแล้วกันนะ อีก 399 Robux และตรงนี้ครับ Forever Pack แหม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะ เริ่มจากอันแรกครับ 17 Robux ถือว่าไม่แพง 17 Robux รอบที่ 2 เดี๋ยวก่อนนะ ราคาไม่เพิ่มเหรอ ถ้าราคาไม่เพิ่มเนี่ยจะดีมากๆเลย แล้วก็อันนี้มาครับ ซึ่งอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นของตกแต่งเลยนะ แล้วก็อาหาร โอ้ ราคาเพิ่มแล้วฮะ 25 Robux ไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ก็ขอซื้อมาก่อนฮะ เพราะว่าใน Forever Pack เนี่ยมีอาหารให้กับเจ้าม้าเรานั่นเอง แล้วก็อีก 25 Robux ว้าว รอบนี้ผมได้เจ้าม้าด้วยครับ ดูเหมือนว่าจะคุ้มนะ ดูเหมือนว่าผมนั้นจะได้อาหารมาเยอะมากครับ แต่ว่าอาหารที่ได้มาเนี่ย ก็แลดูจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรือเปล่า อันนี้คืออะไรอะ Golden What สามารถวางได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมสามารถที่จะเอาอานเหรอ ไปวางที่ม้าได้ครับ แต่ว่าเจ้าโครงกระดูกผมเนี่ย ต้องใช้เวลาถึง 12 ชั่วโมงกว่าจะโต เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่มีอาหารที่มากกว่า 800 ดาวหน่อยเหรอ คือถ้าเกิดมาไม่ถูกใจเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปขายได้ ผมคิดว่าผมจะเอาเจ้ามาแต่งไปขายแล้วกัน <laughs> เอาละมาแต่งมานี่เร็ว แล้วก็เจ้าตัวนี้กี่ดาว 15 ดาวอะไปเลยฮะ ไปคู่เลยไปคู่เลย ผมจะโละม้าออกพอสมควรนะครับ เพราะว่าม้าแต่ละตัวที่ผมมีเนี่ย มันดาวน้อยเกินไปหน่อยนะ มาดูกันฮะว่าเจ้ามาแต่งเนี่ยเราจะได้กี่บาทนะ 10 บาทเหรอ ได้น้อยมาก เจ้าตัวนี้ล่ะ อันนี้ 41 โอ้โห <laughs> ยิ่งขายยิ่งน้อยครับ อู้ตัวนี้ได้0 บาท แสดงว่าเป็นม้าฟรี ม้าฟรีเนี่ยจะขายแล้วไม่ได้เงินนะ โอ้โห อันนี้ 50 ดาวอะ50 ดาวต้องได้ราคานะ 138 ตอนนี้ผมเพิ่งจะมีเงิน 4,000 แต่จะว่าไปแล้วเงิน 4,000 ก็เยอะนะ มาดูซิว่าอาหารที่มากกว่า 800 ดาวเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าสนใจครับ ผลไม้กะโหลก 1,000 ดาวมี 4 อันครับ 1,600 บาท โอเค ผมซื้อมา 2 อันครับ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ผมมีเจ้าม้าหัวกะโหลกแค่ตัวเดียวเองนะ คือถ้าเกิดผมซื้ออีกตัว มันจะคุ้มหรือเปล่า และ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องให้ 2 อันเลยเหรอ โอ้โห ถือว่าเปลืองใช้ได้เลยนะเนี่ย เอาล่ะ ผมจะลองเอาเจ้าม้าหัวกะโหลกครับ ไปแข่งดูนะ ซึ่งผมน่าจะได้ที่ 1 แบบง่ายๆเลย แต่ก่อนที่จะแข่งครับ ผมจะเอาอานอันนี้มาใส่ให้ดีไหมใส่ได้หรือเปล่า โอ้ ใส่ได้ฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการที่ผมใส่อานให้กับเจ้าม้าตัวนี้เนี่ย ผมจะได้อะไรนะ แต่เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าตอนแข่งเนี่ยผมจะได้เงินเยอะแค่ไหนแล้วทำเงินได้เท่าไหร่ เอาละมาลองคลิกดูครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นคนที่มีดาวเยอะที่สุดก็คือ 800 ดาวนั่นเอง มา 800 ดาว ว้าว 1.8 วิได้เงินมา 3,000 โอ้ my god ได้เงินเยอะมากฮะ ได้เงินเยอะมาก ซึ่งวิธีการที่เราจะได้ม้าดาวเยอะๆเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ม้าที่มีดาวเยอะๆนั่นเองนะ เอาละเพราะฉะนั้นเราจะกลับมาที่ร้านค้าตรงนี้ แล้วก็ลองซื้อเจ้าม้าตัวนี้ครับ 295 Robux ตัวที่ 2 และแน่นอนครับว่าผมน่าจะสามารถให้อาหารได้ง่าย ๆแล้วนะ แล้วก็มาให้อาหารกับโครงกระดูกครับอ่ะ1อัน และดูเหมือนว่าจะยังไม่พอครับ ต้องให้ 2 อัน ให้ 2 อันเรียบร้อย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 4,900 ดูเหมือนว่าผลไม้กะโหลกเนี่ยจะหมดสต็อกเป็นที่เรียบร้อย restock 79 Robux อันนี้ดูโอเคนะ เพราะฉะนั้นก็ restock ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็มาซื้อ what โอ้ เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ ผมได้มาแค่1เองเหรอ ได้มาน้อยมากเลย อ่ะ ผมซื้อนี้มาแล้วกันนะ เอาละได้เวลาแล้วครับที่เรานั้นจะมาผสมพันธุ์ 2 ตัวเข้าด้วยกันนะครับ 800 ดาวกับ 800 ดาว อ่ะ อันนี้ไปก่อนเลยครับ แล้วก็ตัวที่ 2 เอาอันนี้ไปเลย เรียบร้อย มาดูกันครับ 800 บวก 800 จะได้เท่าไหร่1,400โอ้ <laughs> เดี๋ยว 1 ใน 3 billion เหรอ นี่คือม้าที่โหดที่สุดในตอนนี้ท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวนะ ม้าที่โหดที่สุดในตอนนี้ผมได้มาแล้วครับ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ฮะ 1,500 ดาว โอ้ my god และคือผมต้องรอ 1 วันเลยเหรอ ถ้าเกิดผมมาที่ตรงนี้ 109 Robux เพื่อที่จะทำให้ม้าทั้งหมดนั้นโต เพื่อเจ้าตัวนั้นตัวเดียวเลยนะ 1,500 ดาว โอเค มาครับ 109 Robux เรียบร้อย และนี่คือม้าที่วิ่งเร็วที่สุดใน map นี้ครับ speed 256 แล้วก็ boost เนี่ย 211 ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเพิ่งจะเล่นเจ้า map นี้มาแค่แป๊บเดียวเองนะ ผมจะลองเอาเจ้าม้าตัวนี้นะครับ ไปแข่งดู เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าม้าตัวนี้นั้นจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนนะ เอาล่ะ มาดูกันครับ รอบนี้ไม่มีคู่แข่งฮะ แต่ผมอยากจะรู้ว่าเวลาที่ทำได้เนี่ย จะต่ำกว่า 1 วิ โอ้โห ไม่ต่ำกว่า 1 วิฮะ 1.19 วิได้เงินมา 3,700 บาท ว้าว โอเค ถือว่าเยอะครับ เพราะว่าอาหารของเจ้าม้าตัวนี้นะครับ ต้องใช้เงินถึง 4,750 บาทเลยทีเดียว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะแพงมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าสต็อกจะหมดนะครับ ดูเหมือนว่าจะ restock ในอีก 5 วิครับ รอบนี้ restock ฟรีนะ โอ้ ได้มา 3 อันครับ โอเค คือสิ่งที่ผมอยากจะได้นั่นก็คือม้าที่มากกว่า 1,500 ดาว แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ วิธีการที่จะพิสูจน์ว่ามีม้าที่มากกว่า 1,500 ดาวหรือเปล่านั้นก็ง่ายทีเดียวครับ เอาละ 1,500 ดาว กับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ นอนอยู่เหรอ อีก 3 นาที เอาละได้เวลาตื่นแล้ว 59 Robux ฮะ <laughs> หยุดอู้และตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ตื่นมาเรียบร้อยครับ เอาละผมมีอาหาร 1,250 ดาวอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เจ้าโครงกระดูกไปครับ มาดูกันมากกว่า 1,500 ดาวจะมีหรือไม่ ไม่มีเหรอ และนี่คือการทดลองครั้งสุดท้ายในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าม้า 1,500 ดาว 2 ตัวเนี่ย ผสมพันธุ์กันจะได้มากกว่า 1,500 ดาวหรือเปล่านะ เอาละให้อาหารครับ แล้วก็ให้อาหารเจ้าตัวนี้มา featuring กันเลยครับ ขอมากกว่า 1,500 ดาวได้ไหม แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มี ใช่ท่านผู้ชมฮะมันไม่มีมากกว่า 1,500 ดาวแล้วครับ และตอนนี้คือม้าผมหมดแรงนะ ต้องรออีกประมาณ 12 นาที ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยกว่าที่จะโตครับ ต้องใช้เวลาถึง 1 วันเลยทีเดียว เอาละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะรู้ก็คือเจ้าม้าตัวนี้เนี่ยเขาขายได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะลองเอาม้าตัวนี้มาเช็คราคาดูครับว่าม้าตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะ เริ่มจากถามราคาก่อนเลยครับ 5,126 เองเหรอ What? นี่คือม้าที่ดาวเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ แต่ว่าราคาแค่ 5,000 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ขายแล้วกันนะ โอ้ เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ ผมเพิ่งสังเกตว่าเจ้าม้าที่ได้มาตัวใหม่เป็นระดับ rainbow คูณ 25 เดี๋ยวก่อน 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 rainbow คืออะไรเอ่ย แต่ถ้าเกิดเราจะทำให้เจ้าตัวนี้โตก็คือ เราต้องเอาอาหารมาให้นะครับ หรือไม่ก็นี่เลยครับ 109 Robux เดี๋ยวก่อนนะ rainbow มีดีกว่าตัวอื่นยังไง มาลองดูครับเจ้า rainbow นั้นจะแข่งแล้วได้เงินเยอะกว่าคนอื่นหรือเปล่า สถิติที่ผมทำไว้ได้ก็คือ 1.17 วินะ เอาละและรอบนี้ผมกดพลาดไป 1 รอบ 1.11 วิฮะ แต่ว่าได้เงินมา 3,800 เท่านั้นเอง แต่แน่นอนครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย speed เขาเยอะกว่าเจ้าตัวอื่นที่ผมมีนะครับ ก็คือ 266 แต่มันก็ไม่ได้เร็วกว่าเดิมขนาดนั้นนะ โดยรวมเนี่ยในคลิปนี้ผมประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ม้านะครับ เพราะว่าได้ม้าที่ดาวเยอะที่สุดมาถึง 3 ตัวเลยทีเดียว และที่สำคัญก็คือเป็นระดับ rainbow ด้วย แต่ไม่แน่ใจนะครับว่ามีมากกว่าระดับ rainbow หรือเปล่า เพราะว่าใน index เนี่ยเขาไม่ได้บอกไว้นะว่าระดับสูงสุดคือระดับอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ แนะนำว่าอย่าเทพทรูนะครับเพราะว่าเทพทรูเนี่ยมันผสมพันธุ์ได้ดาวเยอะง่ายมากๆเลย ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ